มาดูขั้นตอนในการแกงเห็ดนะครับผม อันนี้เห็ด อันนี้เห็ดขอนนะครับ หรือเห็ดขอนขาวเด้อ บ้านทางเขาจะก็จะเอิ้นว่าเห็ดขอนขาว อันดับแรกเราก็เตรียมเห็ดนะครับ ล้างเห็ดให้สะอาดเลยนะครับ พี่น้อง ล้างให้สะอาด แล้วค่อยมาปั้นให้หมาดๆ อันดับสอง นี่เราได้ไม้ย่านางแล้ว อยู่ข้างเฮือนเฮานี่แหละ ไม่ต้องไม่ต้องมายองให้มันก็เราขี้เกียจ แล้วก็เปิดน้ำใส่นะครับ พอ เปิดเส้นนี้ได้ ปั้นมัน ปั่นปั่นปั่นแล้วก็ปั่นปั่นปั่นฮึบอ่าเสร็จเรียบร้อย จะใส่น้ำหลายเด้อมันฟงใส่ตาเด้อ คือเครื่องเราไม่มี ฝาเราก็ต้องใช้ถ้วยนะครับปั่นไปเลย ปั่นปั่นปั่น ปั่นให้ขึ้นเขียวเลยนะ แล้วเรา อันดับที่สามเราก็ได้มาไอ้นี่มา ที่กรองนะกรองกรอง ไม่ใช่กรองตีตึมๆเด้อ กรองเอาย่านางใส่อ่า ดีกว่ามือมันตัวนี้ แล้วก็โคเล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  นิดหนึ่ง ยุ้มยุ้มแหน่จักหน่อย รู้สึกว่าน้ำไม่พอ เราก็ไปเอาน้ำมาเติมตัวเติมเสร็จ ก็มาเทใส่คือเก่า มันจะได้เพิ่มปริมาณน้ำขึ้นมามือเราสะอาดอยู่เห็นว่า คิดว่ามือเราสะอาดอยู่นะ แล้วก็หยองลงไปให้เขียวๆมันลงไปเยอะๆ คำเตือน ก่อนที่จะยองย่านางต้องล้างมือให้สะอาดก่อนเด้อ ถ้าไม่มีเครื่องปั่นกรุณาล้างมือให้สะอาดก่อน โอ้ยดูเหนียวเลย ไม่รู้ว่าเหนียวจาก ขี้ไคลมือหรือ ใบยะนาง เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย นี่เหลือแค่นี้แหละใบยะนางประมาณสิบกว่าใบเห็นบ่กากมันจะเป็นสีเลย โอ้มือ เดือกมันทิ้งไป ที่เหลือนี่จะเป็นน้ำเขียวๆ ไม่ใช่เขียวยะนางนะเขียวจากมือเรานี่แหละ อันดับที่สามเราก็ได้บักพริกมา เอาแต่พอดีใส่แบบพอดีพอดีไม่ต้องเยอะเยอะมากเดี๋ยวเผ็ด ใส่บักพริกเข้าไปนี่นี่นี่เอาไหมเออโอเค นี่ก็หากระเทียมมาโขลกใส่ด้วยกัน ใส่สักสองหัวพอ ขอให้หอมหอม นี่ ใส่เข้าไปโขลกมันทำไม เก็บใส่อีก เอา อันไหนที่มันร่วงออกมาเก็บใส่อย่างเดียว วิตามินโป แล้วก็ตักไปใส่โลดนี่เนี่ย ขวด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 นี่ก็ได้หัวกิ่งไข่มา อืม มันไม่แหลกใช่ไหมนี่นี่นี่ทุบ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 อ่าแล้วก็สับเป็นท่อนจนดอกว่า นี่ อืม สับให้เป็นท่อนๆ ใส่ไปโลดหัวอะไร หัวจิงไข่ ใส่เข้าไปในหม้อแล้วคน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  ตะไคร้ แล้วก็ใส่อันนี้ก็คือปลาแดก ขาดไม่ได้ก็คือปลาแดก หรือปลาร้า เทโจกลงไปโล มีเท่าไหร่ให้เทให้หมด เอาให้เข้าไป นี่ไงทิ้งไปเลย เสร็จเรียบร้อยอ้าวลืมก่อไฟ ค้างหม้อ โอ้ยค้างหม้อ แล้วก็คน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  ไม่อร่อยก็ไม่ให้มันรู้ไป ใส่เข้าไปอีก อันไหนที่มันอร่อยอร่อยก็ซอยลงซอยลง เออขาดอะไรเนาะขาดขาดอันนึงบ่ได้ดินี่ นี่ ขาดนี่ไม่ได้ด้วย เส้นหน่อยเสียบหน่อยเส้นไหลเสียบหลาย นี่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 เอาเข้าไป ปล่อยให้น้ำมันเดือดก่อน อันดับที่ห้าอันดับที่หกเราได้ผักมาจากข้างบ้านเรานี่แหละ นี่คือผักติ้วนี่นะผักติ้วใครไม่เคยเห็นผักติ้วนี่นะผักติ้ว นี่ อันนี้ผักขา <laughs> นี่แหละเขาเรียกที่บ้านเขาเรียกผักขา หรือชะอม นี่ผักขา เดี๋ยวมีช็อตที่เจ็ดที่แปดก็คือผักอีตูอันดับที่เจ็ด นี่จะกระดับแล้ววะลืม นี่ อันดับที่เจ็ดแล้วก็มาสีกสีกให้มันน้อยๆหน่อยเดี๋ยวมันเข้าปากก็ได้ สีกเข้าไป โอ้เห็ดคืออ่อนดีใช่ไหม เราก็ปั้นให้น้ำเสด็จเลยนะครับผม เอาให้น้ำออกให้หมดเลย มันจะได้ดูดความอร่อยของน้ำปลาแดก นี่เลย ลืมล้างมือบ่วะ ใส่มันหลด อืม เอาน้ำออกให้หมด เดี๋ยวน้ำมันก็อยู่ในความร้อนแล้ววะ น้ำออกให้หมด อืม ตรงนี้มันร่วงนะ เชื้อโรคไม่มีแล้วล่ะเพราะว่าเชื้อโรคมันวิ่งออก ออกให้หมด อันดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นี่ใส่เลย โอ้หอมกลิ่นปลาร้าขึ้นมาทันทีเลยนะครับผม อ่ะถูกแล้วกิน ได้เลย ยัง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  เอาน้ำเติม ใส่มันเข้าไป อืม เทลงไปเลย ผักติ้วเด็ดลงไป นะ เด็ดมันลงไป
ได้หมดทั้งก้านทั้งใบ กินจริงไม่ทิ้งก้าน กินลงไปเลยกินเลยกินเลยใส่เข้าไปใส่เข้าไป แล้วคุณจะได้รสชาติที่ เปรี้ยวออกปลาแรมปลาแรมนิดนึง ผสมกับ กินปลาแดกแซ่บ เนี่ยลงปลาร้านัว ไปใส่เข้าไปใส่ให้มันจนพอจนกว่าสิจนกว่าสิหมดต้นใส่เข้าไป เรียบร้อย พอส่วนใส่หมดเลยบ่ โอ้หอมหอม ใส่เข้าไปอีกเลยพี่พูดทั้งหลาย ถือว่าต้องเปรี้ยวๆนิดนึงถึงจะแซ่บสำหรับว่า รู้สึกว่าปลาแดกยังไม่พอ ปลาแดกยัง
เขย่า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 ก่อนดื่ม แรก เทโจ เข้มกระซัง แม่ ไม้กวาดมันมาจากไหนวะเนี่ยมันคนละเรื่องเลยกับของกิน <laughs> ว้า หอมหอมปลาร้าขึ้นมาทันทีเลยนะ นี่คือแกงเห็ดนะ ลำดับที่เก้าเรามาหาเก็บผักอีตูนะต้นไหนผักอีตูวะ ไป เจอแล้วผักอีตู ผักอีตูเจอแล้วนี่ไงผักอีตู นี่ อืม หอมหอมหอมเอามันข้างบ้านนี่เหรอวะ อันนี้ไม่ใช่ผักอีตูนี่มันโหระพา นี่คือผักอีตูนี่นี่นี่ที่มันมีขนขนนี่คือผักอีตูนะ ดูสังเกตที่ใบด้วย ถ้าอันไหนไม่มีขนแสดงว่าไม่ใช่ผักอีตู นี่เก็บมาแล้วหนึ่งกำนี่คือโหระพาที่เป็นเหลี่ยมๆเนี่ย นี่คือผักอีเรียบร้อยได้หนึ่งกำ ทีนี้ก็ใส่ ผักขา <coughs> นี่คือผักขา ใส่มันลงไปโลด
ผักขาตัดเล็บออก
ก่อน เออเออห้าม
ใส่หมดหลายเล็บเนาะ
<laughs> เนี่ยมันแสบซอยลุงซอยลุงตัวคุณว่า นี่ผักอีตูนี่ ใบแมงลักนี่ใส่มันเข้าไป จะได้กระแสบนี่นี่บัดนี้เบ้งหอมแต่ ซิมบัดนี้ซิม เป็นซิมแห้ง บ้า ผู้ใดบ่ได้กินแกงเห็ดหมอนี่ถือว่าบ่ได้ ห้ามไปบวชแท้ๆ แซ่บแล้วปรุงได้ เสร็จแล้ว เรื่องของเรื่องก็มีแค่นี้แหละครับเรื่องของแกงเห็ด เอา หน้าตาของแกงเห็ดก็จะเป็นลักษณะนี้ อากินได้ เซิร์นแซ่บ